ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรก็ได้ครับไม่อยากบอกครับ
ใครก็ได้ชุบพี่หน่อยดี
โอเคเดี๋ยวพี่ไปชุบให้ก็ได้ พูดดีๆก่อน พูดดีๆแบบ พี่ครับชุบผมหน่อยนะพูดดีๆเดี๋ยวชุบให้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ชาร์คจะมาปั่นคนเราจะมาปลอมเสียงปั่นคนกันดูนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรก็ได้ครับไม่อยากบอกครับ
เอาแล้วทำไมบอกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย มัน
เจอแล้ว
แล้วยังต้องมาเจอกันอีกเหรอ
เจอแล้ว ใช่
ยังไม่อยากเจอตอนนี้ไปเปลี่ยนไว้ก่อน ไปทำไม้ให้ดีก่อน ไปทำไม้ก่อน
ฮัลโหล เตะเตะอันนี้ออกนะ
เล่นกับเราเปล่า เล่นกับผม เล่นกับเราเปล่า
เล่น ใครเชิญไอ้นี่มาอีกเนี่ย
ไม่ได้ชวน ก็ไปปักลิงก์ในนี่สมควร
ใครเชิญ เอ้า เพื่อนกูเอ้าใครเชิญมาอีกเนี่ย
ก่อน
นี่ก็บอกว่าจะเชิญ
อะไร
ใครเชิญไอ้คนเมื่อกี้
ก่อนพี่ก่อน
มีเป้านะมีแท็บเล็ตมีเป้า
ฮัลโหล
อะไรนะ
มีสองแบบนี้เป้า
อะไรนะ
ไหน
สองแบบนี้เป้ามีเป้า
หนีเป้าอะไร
ฮัลโหลชื่ออะไรกันเนี่ย
ทำไมก็ไม่อยากตอบอะครับ
อ้าวแล้วทำไมตอบไม่ได้อะเป็นใบ้เหรอ
มันจำเป็นนะครับ
ทำไมถึงไม่จำเป็นอะ งั้นเรียก
ไม่จำเป็นมันไม่ได้ครับ
ให้เรียกว่าอะไร ให้เรียกว่าอะไร
เรียกอะไรก็ได้ครับ ที่คุณอยากเรียกอะครับ
โอ้โหใช้คำว่าคุณด้วยวะเออใช้คำว่าคุณด้วยเนาะ
อู้โมโหห้องจริงนะน่ะ
อะไรนะ
เย้ผมได้เล่นแล้ว
เฮ้ยจะอะไรเนี่ย
ปวดหัว
เฮ้ยมา มา มานั่งนึ่งในโซนกันเปล่า
อะไรนะ
มานั่งนึ่งในโซนกันเปล่า
ก็มาดิเหมือนกูอ่ะ
มี
ใครพูด
มี skin ตอนนี้แบบเมื่อกี้เปล่า
อันไหนเอามาโชว์ดิ
ใครเบอร์
แยก
เบอร์หนึ่ง ไอ้บอกชื่อเล่นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งใครอ่ะ
ขนมจีนน้ำยา
ฮะเบอร์หนึ่งชื่อน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาเห็นเปล่า
โอ้
เบอร์หนึ่งชื่ออะไรเบอร์หนึ่งชื่ออะไร
เออเบอร์หนึ่งชื่ออะไรเขาถามมันไม่ตอบวะ
อืมชื่ออะไร
ครับ ก็ชื่ออานิวมีอะไรเปล่า
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออานิวครับ
ชื่ออานิวเออพูดดีๆก็พูดเป็นทำไมไม่พูด
ไม่เล่นกับผมแล้วผมออกแล้วนะครับ
อุ้ยตรงนั้นมีตัวตรงนั้นมีตัวเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอาอย่าว่าน้องเขา
นะ
น้องเขาไม่ได้ผิดอะไร
ผมออกแล้วนะ
เพื่อนเข้าปืนเบอร์ซี่เข้าปืนเธอโอ้โหเบอร์ซี่มึงได้ปืนก้อนไข่หรือ
เดี๋ยวลงไปเอาของก่อน
โหมาสาถึงเลยนะเนี่ยมาแต่ไกลระวังนะระวังนะมันมีคนมากับพวกเรานะ
น้องน้องแบกด้วยนะแบกด้วยนะ
ระวังระวัง
แบกด้วยนะเบอร์หนึ่ง
ต้องเก็บกระสุนกูไปทำไม
เบอร์หนึ่งแบกด้วยนะ
อะไรครับ
แบกด้วยแบกด้วย
ให้ผมแบกแล้วครับ
ใช่ใช่แบกด้วย
ได้ครับ แต่คุณเสี่ยวแต่ผมเสี่ยว ผมเนี่ยจะล้มก้อนไข่
ถ้าลมใคร
ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน
ใครตายก่อนให้ด่าไก่เลยนะบอกแค่นั้นแหละเออ ไม่เป็นไรถ้าเกิดน้องตายเดี๋ยวพี่ชุบเองน้อง
ครับผมครับ
เด็กสะห้วนเลยนะหัวแตก โอ๊ยเสียงเบาเสียงลงด้วยขอร้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออ
น่ะ
โห
บอกแล้วเบอร์ซี่มันกระโปก
ตายก่อน เขาบอกเหมือนใครบางคนเลยอะ
ใครกระโปกเนี่ย
เออแล้วใครกระปุก
โอ้โหว่าแล้วเบอร์
มันมีผู้หญิงนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยน้อง มีคนมา
ห้องน้อยห้องน้อยไม่เลยพี่
มีคนมาว่ะ
จะตาย
ผมไปก่อนนะครับพี่
เหลือห้า เหลือห้าเกือบตาย
ผมไม่เล่นแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ยเกือบตาย ใครมียาขอหน่อยนะไม่มียาเลยจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมี คนตาย
ไปเลยนะผมไม่เล่นแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังจะเดสมอยเอ้ย
มีคนตรงพี่มีคนตรงพี่มีคนตรงพี่
มาแล้ว
น้องมีคนตรงพี่ว่ะมีคนตรง
ลาแล้วนะครับพี่
งั้นขอหิวยากูก่อนไม่งั้นไปสู้กับคนอื่นไม่ได้แน่นอนไปมามามา
พี่
เวลาส่งแล้วสิ
มีคนตรงพี่น้องไอ้น้องมาช่วยกูหน่อยมาช่วยพี่หน่อยน้อง
ขอ ตายว่าไหนตายว่าไหน
ต้องไม่มีไอ้บอขอโทษด้วยพี่เพื่อน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวชูพี่หน่อยนะชูพี่หน่อยนะ พี่หน่อยนะ
ได้ได้ได้ค่ะพี่
ได้ครับพี่ ได้ครับลูกพี่ทำไมลูกพี่ แต่ก่อนคนแรกเลยล่ะครับ
พอคนแรก
โอ้โหเบอร์สี่บอกโอ้โหเบอร์สี่โคตรใกล้
ก็ไก่พอๆกันแหละเนาะ
ระวังระวังนะวูดเพเกอร์อ่ะ เล่นเป็นป่ะเนี่ยโอเค
ลงลง
เล่นเป็นนะเล่นเป็นนะ PS กูน่ะเล่นเป็นนะวูดเพเกอร์อ่ะ เออเออเออโชว์สเต็ป
เล่นเป็นกับได้เล่นมันต่างกันนะมันต่างกันนะน้อง
มีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบแสงสีขาวเห็นไหมมีคนชุบมีคนชุบ ไปรอดักยิงรอดักยิงหาปืนอะไรที่ยิงรัวๆหน่อยดิ หาปืนอะไรยิงรัวๆแทนวูดเพเกอร์อะ ระวังนะระวังนะ ระวังนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วย
เราดัก เอ้ยมองบนฟ้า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  มองบนฟ้า มันจะมีคนเกิด
มันฟ้าไหนวะ
มันจะมีคนเกิดมาก็เมื่อกี้มันมีคนชุบกันอ่ะ ใครก็ได้ชุบพี่หน่อยดี
โอเคเดี๋ยวพี่ไปชุบให้ก็ได้ พูดดีๆก่อนพูดดีๆแบบพี่ครับชุบผมหน่อยนะพูดดีๆเดี๋ยวชุบให้
โอ้อย่างเงี้ยได้อะ
ได้ดี ให้ชุบป่ะถามก่อนจะให้ชุบไหม
มันก็ใช่ชุบนี่
อะไรนะพูดเนี่ยพูดดีๆก่อนอยากจะชุบให้
เฮ้ย พูดยังดีกว่าอีกเนาะ
มันก็ไม่ชุบนะ
เร็วๆหน่อยก็แล้วกัน
มาดูก่อน
นี่จะเจอคนจะเจอคนหรือเปล่า
แล้วเนี่ยอย่าไป
อุ้ยหน้าเยอะหน้าเยอะหน้าเยอะมันดีจังเลย
ระวังนะ
หน้ามันดีจังเลยเยี่ย
อะไร ตอนเล่นเกมมันจะเยอะๆหน่อยนะระวังระวัง เฮ้ยมันมีคนชุบหอนาฬิกาน้องเร็วๆยิงเลยไม่งั้นก็ต้องหาอีกที่ชุบหนึ่ง ไม่น่าทันแล้วอย่างนี้ น้องทำไมน้องมาถือมือเล่นนะ เรียบร้อยโดนชุบแล้วมองฟ้าเลยมองฟ้าเลยเดี๋ยวมันจะมีคนมา
เดี๋ยวชุบ เดี๋ยวยิงคน
เออยิงมันยิงมัน ยิงมัน เฮ้ยอ่านะชุบแม็กเจ็ดแม็กเจ็ดเออถือแม็กเจ็ด เฮ้ยเอ็มแปดเอ็มแปด หรือแม็กเจ็ดก็ได้เออ เออมาหาชุบ มาหาชุบกดอะไรให้เลยเออเออ
เออ
มันสมัน สมันเลยสมันเลยเออมาหาชุบระวังบนฟ้าเนี่ยระวังบนฟ้า
เออ นั่นไงนั่นไง
นี่ไงนั่น ไงนั่นไงเอ็มแปดเอ็มแปดเลย
เออโค้ดว่ะ
รอรอเลย
เฮ้ยเฮีย มันก็ไม่บอกเนาะ มันมีตัวดักอีก
เอาก็อยู่กันคนละที่เนาะ
จบ
นะระวังคนเดียวอ่ะ ระวังระวัง
โอ้โห
เลยเออเออระวังระวัง เออเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
หมา
เรียบร้อย
โอ้โหพลาดว่ะ
กี้ทำไม
ทำไมอ่ะกินไม่ได้อ๋อโอ้ ไม่ช่วยกันไม่อยู่ด้วยกันนะ แล้วตกลงชื่ออะไรนะ
ชื่อออนิวครับ
ออนิวอ่ะ
ใช่ครับ
ออนิวเดี๋ยว add ไว้รับเพื่อนด้วย
เงินแน่ครับ
ฮะ
เงินแน่ครับ
ขนมจีนน้ำยาเนี่ย add มาดี
ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อนี้ครับ
อ้าวอยู่ไหนวะ
พี่ดู YouTube เล่นเกมไปด้วยเนี่ย ดู YouTube เล่นเกมไปด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ดู YouTube ดู YouTube พูดชัดๆดิ
ขึ้นใครมาเนี่ย
ไม่ได้เชิญ
เล่นไปเลย
ไปเล่าไปเล่าหนีเล่า
กดมา
ไม่มีใครให้แกล้งบ้างหรอ ไม่มีใครให้แกล้งบ้างเลยอ่ะเหงาอ่ะ